แสนสุกุรา หุ่นมารี
ว้าว คุณมาลีนะคนสำคัญเลย
เราเกิด มาดีมาเด่น ตระกูลไฮโซ แต่ชอวุ้นเส้น ไม่มีพระเซน โศกเศร้า ตำแหน่งประธาน ไม่สถานสะทกอยู่กระทรวงโกหกกลาโหม
อุ้ย
คอยปล่อยข่าวเราประคอมสารแหน่ แห่หอมหานหาว
อืม
ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องปั่นกระแส โกหก ตอแหล ต้องเรา
ชะโอ้ยโอ้โห สุดยอดเลยแหมอยู่กระทรวงโกหกกลาโหม